มองตากูแล้วมึงจงฟังอย่าเหิมเกริมในความดังชื่อเสียงเงินทองไม่จีรังระวังจะพังถ้ามึงยังกลางและกากันมั่นหน้าในความเจ๋งพยองตนเป็นขงเบ้งเหยียดคนไม่เก่งว่ากระจอกไอคนที่บอกสักวันมันอาจจะขึ้นวันหนึ่งมึงอาจจะลงใครเล่าจะรู้สำเนียกเอาไว้จำใส่สมองของมึงเอาไว้ไม่มีใครเหนือกว่าใครบนโลกนี้ไอคนมึงมองเป็นขี้แล้วมึงเป็นคิงอาจโดนขยี้เป็นขี้ได้ เปิดโอกาสคนอื่นเขาบ้างอย่ามาดหมาเป็นราชาในสายมึงพอเห็นใครด้อยก็ถากถางทำหน้าตึงสำแดงเดชว่าของถึงมันน่าอายผลลัพธ์ที่ได้ จะไม่มีใครเคารพมึงมึงคิดให้ดีว่าบารมีที่ได้มันมาอย่าใช้มาเข็นมาฆ่าผู้น้อยให้เป็นธุลียกตนข่มท่านปิดกั้นย่ำยีเมื่อไร้ค่าตกต่ำมึงจะได้ยินเสียงนี้ เตือนตัวเองว่าเก่งได้แต่มึงอย่ากลางดังเปิดทางคนอื่นบ้างอย่ากักไว้อย่าหลงตนอย่าจองหองว่าชื่อเสียงมึงเกรียงไกลเผื่อใจเอาไว้ บันไดขึ้นได้ต้องลงเป็นกลับไปคิดชีวิตที่สร้างพระคุณให้คนมันมักมีความหมายเวลามึงตายแล้วมิตรสหายทุกคนจะเก็บไปจดจำตะวันที่ร้อนสุดท้ายยังมีฝนตกทับมีดังต้องมีดับเป็นวัฏจักรพระเคยสอนไว้ปลงมึงปลงมึงปลงอย่าหลงอย่าหลงจงปลงเสียเถิดมีตายมีเกิดอย่าหลงเตลิดให้มีสติอย่าชิอย่าชิอย่าชิงอย่าชังไม่รังไม่กงไม่เกลียดไม่เดียดไม่ฉันให้รักให้ใคร่เมตตาน้ำใจไมตรีต้องมีให้บ้างไม่ขวางทางไม่หวงกล้าให้ต่ำตมจงยื่นมอบแสงสว่างให้เขาได้เห็นทางคนล้มต้องฉุดบ้างอย่ามัวเฉยเมยแล้วเดินผ่านเวลามึงล้มและอ้างว้างไม่เหลือใครเสียงนี้จะคอยหลอกหลอนมึงอยู่ข้างข้าง คนอย่างกูอยู่มาเยี่ยงหมาแล้วจะมีแววดังเด่นไม่เต้นตื่น เพราะรู้ว่าความดังไม่ยั่งยืน หลับกับตื่นตายอยู่มันคู่กันเมื่อยามมึงมีศักดิ์ศรีมึงมีอำนาจและวาสนาจะพูดจะจาจะเสวนากับใครต่อใครมันมักจะได้ผลวันหนึ่งอำนาจมึงหมดศักดิ์ศรีมึงหนีออกไปจากตัวตนอย่าว่าแต่คนเลย หมาก็ยังไม่มอง